รัฐประกาศมอบหมายแล้วให้ธกส.ดำเนินการจ่ายเงินให้กับเกษตรกรชาวนา เริ่มจ่ายวันไหนดูคลิปนี้บุ๋มสรุปให้ฟังค่ะ สวัสดีค่ะพบกับพี่บุ๋มเล่าข่าวสวัสดิการแห่งรัฐวันนี้มาพบกับบุ๋มในวันที่ 22 พฤศจิกายน ปี 2565 ค่ะซึ่งคลิปวิดีโอนี้นะคะเราก็มาพูดถึงเงินช่วยเหลือชาวนาปี 65/66 นั่นเองนะคะซึ่งใครบ้างที่รอเงินนี้อยู่นะคะบุ๋มก็ติดตามความคืบหน้าอัปเดตล่าสุดจากทางรัฐบาลมาฝากกันแล้วนะแต่ก่อนไปรับชมนะบุ๋มก็อยากขอกำลังใจค่ะโดยการกดไลค์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนข่าวสารและถ้าเกิดว่าใครที่ดูคลิปนี้คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกดแชร์ไปให้ด้วยนะคะก่อนอื่นขอขอบคุณข้อมูลนะคะจากกระทรวงการคลังค่ะเขาก็ได้มีการโพสต์เอาไว้นะคะบอกว่ารัฐมอบธกส.จ่ายเงินช่วยเหลือและยกระดับรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวผ่าน 4 โครงการวงเงินรวมกว่า 80,000 ล้านบาทค่ะทางบอร์ดธกส.นะคะเห็นชอบดำเนินการจ่ายเงินช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าวพร้อมมาตรการคู่ขนานตามนโยบายรัฐบาลเพื่อรักษาเสถียรภาพราคาข้าวเปลือกและยกระดับรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวอย่างยั่งยืนวงเงิน 81,265 ล้านบาทค่ะผ่านโครงการสนับสนุนค่าบริหารและจัดการคุณภาพผลผลิตผู้ปลูกข้าวปีการผลิต 65/66 นะคะในอัตราไร่ละ 1,000 บาทสูงสุดไม่เกิน 20 ไร่โครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีการผลิต 65/66 แล้วก็โครงการสินเชื่อชะลอการขายข้าวเปลือกนาปีและโครงการสินเชื่อเพื่อรวบรวมข้าวและสร้างมูลค่าเพิ่มโดยสถาบันการเกษตรนั่นเองนะคะประจำปีการผลิต 65/66 ค่ะเป้าหมายเกษตรกรที่ได้รับประโยชน์ในรอบนี้นะคะกว่า 4.6 ล้านครัวเรือนนะคะเริ่มโอนเงินเข้าบัญชีเกษตรกรตั้งแต่วันที่ 24 พฤศจิกายน 65 เป็นต้นไปค่ะโดยมีนายกรัฐมนตรีเป็นประธานในการโอนเงินวันแรกด้วยนะคะทางด้านนายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังและประธานกรรมการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือว่าธกส.ก็ได้เปิดเผยนะคะว่าในวันที่ 21 พฤศจิกายน 65 นะคะก็คือเมื่อวานนี้นะคะก็ได้มีมติเห็นชอบให้ธกส.นะคะขับเคลื่อนตามนโยบายของรัฐบาลเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าวให้มีรายได้และสภาพคล่องในการใช้จ่ายรวมถึงเปิดโอกาสให้เกษตรกรมีทางเลือกในการขายข้าวเปลือกในราคาที่สูงขึ้นและเหมาะสมแล้วก็สอดคล้องกับต้นทุนการผลิตวงเงินรวมกว่า 81,000 ล้านบาทนะคะระยะเวลาการดำเนินโครงการตั้งแต่บัดนี้จนถึง 30 กันยายน 66 ค่ะโดยมีเป้าหมายเกษตรกรนะคะ 4.6 ล้านครัวเรือนนะคะ ประกอบด้วยมาตรการจ่ายเงินช่วยเหลือเกษตรกรนะคะ ก็จะได้แก่ 1 เลยเนี่ยก็จะเป็นโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าวปี 65/66 หรือว่าค่าเก็บเกี่ยวไร่ละ 1,000 บาทนั่นเองนะคะ ซึ่งเขาสนับสนุนนะคะไม่เกินครัวเรือนละ 20 ไร่หรือว่าไม่เกินเงิน 20,000 บาทต่อครัวเรือนนั่นเองค่ะ 2 นะคะก็คือโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีการผลิต 65/66 ค่ะ เพื่อช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าวแล้วก็ป้องกันความเสี่ยงด้านราคานะคะ ไม่ให้ประสบปัญหาขาดทุนลดภาระค่าใช้จ่ายในการแก้ไขปัญหา ราคาผลผลิตตกต่ำจากสภาวะเศรษฐกิจชะลอตัวและภัยธรรมชาติค่ะ โดยประกันรายได้ให้แก่เกษตรกรเป็นข้าวนะคะ ปลูกข้าว 5 ชนิดนี้นะคะ 1 ก็จะได้แก่ข้าวเปลือกหอมมะลิตันละ 15,000 บาท ครัวเรือนละไม่เกิน 14 ตัน ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ค่ะ ตันละ 14,000 บาท ครัวเรือนละไม่เกิน 16 ตัน ข้าวเปลือกเจ้าตันละ 10,000 บาท ครัวเรือนละไม่เกิน 30 ตัน ข้าวเปลือกหอมปทุมธานี ตันละ 11,000 บาท ครัวเรือนละไม่เกิน 25 ตัน ข้าวเปลือกเหนียวตันละ 12,000 บาท ครัวเรือนละไม่เกิน 16 ตันนั่นเองค่ะ แล้วก็มาตรการคู่ขนานเพื่อเสถียรภาพ ราคาข้าวเปลือกและยกระดับรายได้ให้กับเกษตรกรผู้ปลูกข้าวอย่างยั่งยืนนะคะ โดยเปิดโอกาสให้เกษตรกรนั้นมีทางเลือกในการขายข้าวเปลือกนาปี ปีการผลิต 65/66 นะคะ แล้วก็เพื่อให้เกษตรกรนั้นมีเงินทุนหมุนเวียน ระหว่างการชะลอขายข้าวนั่นเองค่ะ โดยไม่ต้องเร่งขายข้าวเปลือกในช่วงที่ผลผลิตออกสู่ตลาดจำนวนมาก แล้วก็ราคาตกต่ำนะคะ วงเงินสินเชื่อรวมกว่า 25,590 ล้านบาทกันด้วยนะคะ โครงการสุดท้ายค่ะ โครงการที่ 4 นะคะ นั่นก็คือโครงการสินเชื่อเพื่อรวบรวมข้าวและสร้างมูลค่าโดยสถาบันเกษตรกรนะคะ ปี 65/66 ค่ะสำหรับสหกรณ์การเกษตร กลุ่มเกษตรกร วิสาหกิจชุมชน แล้วก็ศูนย์ข้าวชุมชนที่ประกอบธุรกิจรวบรวมข้าวจากสมาชิกนะคะ เกษตรกรทั่วไปกำหนดวงเงินกู้เนี่ยเกษตรกรแห่งละไม่เกิน 20 ล้านบาทนะคะแล้วก็รวมไปถึงวิสาหกิจชุมชนแห่งละไม่เกิน 5 ล้านบาท วงเงินสินเชื่อรวม 10,000 ล้านบาทนะคะ ในอัตราดอกเบี้ยร้อยละ 4 ต่อปีค่ะ ซึ่งคิดจากสถาบันเพียงร้อยละ 1 ต่อปี ระยะเวลาการจ่ายสินเชื่อตั้งแต่บัดนี้จนถึง 31 ธันวาคม 66 ด้วยกันนะคะก็ทั้งหมดนี้นะคะ ก็ขอบคุณข้อมูลจากเพจกระทรวงการคลังด้วยนะคะ บุ๋มนำข้อมูลมาฝากทุกคนนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้บุ๋มได้มีการบอกไปในท้ายคลิปแล้วนะคะ ว่าจะมีการเคาะราคาส่วนต่าง แล้วก็กำหนดราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงในวันที่ 21 นะคะ ซึ่งหลังจากเคาะแล้วเขาจะมีการโอนเงินให้กับเกษตรกรชาวนาภายใน 3 วันทำการค่ะ ก็นับไปจาก 21 ไป 3 วันก็น่าจะ 24 นะคะ ก็ กระทรวงการคลังตามที่กระทรวงคลังประกาศนั่นแหละนะคะ24เขาจะเริ่มโอนเงินนะคะสรุปแล้ววันที่22คงจะไม่น่าทันค่ะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะเกษตรกรชาวนาทุกคนนะคะจะต้องยึดหลักตารางการโอนเงินจ่ายเงินตามลำดับคิวของธกส.สาขาที่ทุกท่านนั้นอาศัยอยู่ในภูมิลำเนานั้นๆในพื้นที่นั้นๆด้วยนะคะติดต่อที่ธกส.ทุกสาขาได้เลยนะคะโอเคค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้หวังว่าทุกคนจะได้รับประโยชน์นะคะทำเป็นคลิปแบบละเอียดแล้วก็ยาวมากเลยนะคลิปนี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะถ้าเกิดว่ามีใครสงสัยหรือว่าอยากสอบถามเพิ่มเติมในเรื่องใดสามารถคอมเมนต์มาบอกได้เลยนะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ